ออกจากบ้านอีกแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไร เขาบอกมาแค่ว่า เออเดี๋ยวจะพาขึ้นดอยนะ ไปบ้าน เออเพื่อนร่วมงาน ไปทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว จะได้รู้พร้อมกันนะคะ ว่าไปทำอะไรเนาะ My gosh ขึ้นเขาจริงๆนะ อันนี้ขึ้นเขาจริงๆ ตาย ทำไมมาอยู่บ้าน ทำไมมาอยู่ที่นี่คะเนี่ย มาถึงแล้วนะคะ โอ้โห เขาลึกเขาเดึกมากนะคะ ไป ไปกันเถอะ ชนบทจริงๆดู อันนี้บ้านเขาเนาะ แล้วก็ถนนก็คือแบบต้องจอดแบบหลบๆหน่อย เพราะว่ามันจะต้องใช้ทางร่วมกันเนาะ รถคนอื่นเขาก็จะผ่าน ที่นี่คือหมู่บ้านที่ปลูกส้มนะคะ บ้านทุกหลังก็คือปลูกส้ม แล้วก็คือดอยที่ทุกทุกคนเห็นดอยนี้ ดอยนี้ ดอยข้างล่าง ก็จะเป็นส้มแล้วก็ใบชา แต่ส้มกับใบชาเป็นหลักเห็นไหมคะ ตรงนู้นก็จะปลูกใบชา อันนี้ก็จะเป็นส้ม ทุกหลังเป็นแบบนี้หมดนะคะ แต่ลูกเราก็คือไม่ได้ตื่นเต้นกับส้มอะไรทั้งนั้นนะ เขาตื่นเต้นกับมีน้องหมานะคะ ไปแล้ว ลุงโหพาไปแล้ว ไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินชมส้มกัน สูงมาก
เนี่ยนี่是我们的卖完的，你还
我信息层子起拔出来。
มีส้มโอด้วย แต่ดูทุกคน เป็นส้มหมดเลย
来，看过来。
ไปเดินเล่นกัน นี่ก็คือเพื่อนร่วมงานของสามีนะคะ
待会儿下菜，
มาบ้านเขา
炒菜。
มาเที่ยวดูสวนส้ม
不炒菜能怎么吃啊？
คนชนบทน่ารักนะ สิเห็นไหม ค่อนข้างจะกระตือรือร้นกับคนแปลกหน้านะส่วนหลังบ้านทุกคนเป็นส้มหมดเลย ปลูกผักสวนครัวด้วยนะคะ เลี้ยงไก่ แล้วก็มีน้องหมาด้วย โอ้ อันนี้ฆ่าหมู ลงฆ่าสัตว์ ลงฆ่าหมู อู้ว้าว กำลังฆ่าหมูอยู่เลยอ่ะ โอ้ว้าว ตัวนี้ก็คือรอเชือดเลยอ่ะ โอ้ยทุกคนน่าสงสารอ่ะ ไปดูส้มต่อดีกว่า
我高兴。
โอ้ สวนส้มของชาวบ้านนะคะ
都是山上
仙女山，仙女山就是刚刚给你看的那个。
像鸟就喜欢走我们原来一头挖个字儿。
เขาพาเราขึ้นดอยไปอีกอ่ะ เขาไปดูส้มในสวนนะคะ ป่ะ ว้าว ทางเดินมีแค่นี้นะ แคบๆ ต้องระวังนิดนึง คนอื่นเดินไปกันหมดแล้ว <laughs> รีบตามไปดีกว่า
杨哥，
好，
你走开，他要拍照。嗯，
来，
好，
来，
两个人拍一个。
เอ่อมาดูที่เขาพาเรามาถ่าย ทางเดินน่ากลัวมากนะคะ
慢慢下哦。
ดูทางลงทุกคน ชนบทของแท้ค่ะ
哎，那就从下就行。
เอ๊ะ
慢点哦，可乐哦，听到了吗？
คาร่าสู้ๆครับ
呃，这这么难走。
这么难走，马上就到了哦，可乐。这么难走，可乐还说这么难走，慢慢走哦，你慢点啊，你一直拉他，小心啊，可乐。
你无人机是现在才出的呢，你现在有无人机哦？
ตรงเมื่อก่อนน่าจะเป็นลำธารแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำไหล วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะ ถ้าหนาวกว่านี้น่าจะมีหิมะ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยหนาว สิบกว่าองศาเอง
不好啊。
那个自然够湿了。
嗯，
ตรงนี้มีน้ำด้วยเขาจับปูได้ตัวหนึ่ง
这个，
就
นี่
就这么小，嗯。
现在都吃把
你看他家爸爸呀。
现在吃把都
嗯，
打的没得了，
嗯
单条的，
嗯。
那螃蟹才，
只在纤维。
ฮะ
嗯，带甜味、咸味。
就直接吃吗？
对呀，
哈。
这个有什么不能吃的？我小时候在在河里抓到就是直接吃的，
为什么就有洗澡呀？
给你吧，
我这里现在不能动的。你个有螃蟹。
你要不要？
พาเราเดินทางนี้นะคะเนี่ย อยู่ในดงส้ม ดูดิ ดูดิทุกคน เห็นไหม อันนี้เป็นส่วนของคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปที่สวนหลังบ้านของเพื่อนร่วมงานเนาะ จะไปเด็ดเป็นลูกๆเลย
这是别人的房子，
ส้ม
别人的车车不是。
ดูสิทุกคน ลูกใหญ่มาก ดูสิ ให้ฟรีนะ
没有咋个，只有走管道，
อันนี้เขาไม่ได้คิดเงินนะคะ
我往那里。
ทุกคนดูสิ
跳到
ผักสวนครัวของชาวบ้านใหญ่มาก
地。
ดูดิ ทุกคน ไปค่ะ เข้าไปเที่ยวในบ้านเพื่อนกันเนาะ
这腊肉，上面有腊肉。
โอ้
那个是别人家。
นี่ ทำเยอะมาก นะคะ กับข้าวที่คุณป้าเขาทำมาต้อนรับเราวันนี้ อาหารหูเป่ยนะน่ากินมาก นั่น สุดยอด เดี๋ยวคุณป้าเขาทำเสร็จเขาจะยกมาให้เราที่ห้องนี้เนาะ นี่ ที่หูเป่ยจะมีทุกบ้านนะคะ เป็นแบบนี้ เอาไว้กินข้าวด้วยกัน ผิงไฟแล้วก็กินข้าวไปด้วย
这是真正的妈，这是真正的妈妈故事。
这个是妈妈的味道，这老家原来吃过。
嗯，啊，
嗯，快吃。
嗯。
这这。
ตอนนี้เราเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนที่ บอกเลยว่าคนจีนกระตือรือร้นมากที่แบบ มีเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่าเขาจะเอาอาหารมาเต็มโต๊ะเลยนะคะ คือวันนี้สนุกมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้แบบ มาเก็บส้นส้มถึงในสวนขนาดนี้นะคะรู้สึกดีใจมากๆเลย ถ้าวันหลังมีโอกาส แบบนี้อีกก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ คือมัน happy มากอะทุกคนมา เที่ยวบนดอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเก็บส้มในสวนคือชีวิตแบบ slow life มาก ชอบมากเลยอะมาในชนบทนะคะ 好玩吗？可乐？好玩哦，可乐去摘橘子，对不对呀？对。ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน บ๊ายบาย。